Dance.
ครับวันนี้เราก็ได้พามาเที่ยววัดป่ากุงตำบลศรีสมเด็จอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ หลังจากเรากลับมาจากที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ที่ตัวจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้เรามาถึงตัวตำบลศรีสมเด็จอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเดี๋ยวเราพาท่านไปชมด้านใน นะฮะด้านใน
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์
นะฮะ เราจะพาท่านไปชมที่เจดีย์หินก่อนนะครับ ด้านในนะครับเป็นวัดป่าค่อนข้างจะกว้างขวาง นะครับบริเวณด้านในแล้วนะฮะตอนนี้ผมเข้ามา ด้านในแล้วนะฮะก็มาตรงประตูโค้งวัดแล้ว นะฮะมีป้ายบอกว่าเจดีย์หินนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมที่เจดีย์หินนะครับ นะฮะ ตอนนี้เรามาที่ตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ วัดนี้ ชื่อดั้งเดิมคือวัดป่ากุงนะฮะวัดป่ากุงครับสักครู่เดี๋ยวพาท่านไปชมนะฮะเรามาถึงทางเข้า วัดป่ากุงนะครับซึ่งเราจะมาดูเจดีย์หินนะฮะ เจดีย์หินนะครับอันนี้เป็นป้ายประกาศ บริเวณวัดค่อนข้างใหญ่นะเป็นวัดป่าค่อนข้างใหญ่ อันนี้เราพาท่านมาดูนะฮะ นี่แหละครับคือเจดีย์หินนะฮะ โอ้โหตอนนี้ ช่วง ประมาณบ่าย 2นะครับ นะฮะช่วงประมาณบ่าย 2นะครับ อันนี้คือบริเวณ เรียกเจดีย์หินนะฮะ เป็นชั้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 นกันมานะฮะ ครับ ต้องบอกท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่า วัดนี้เป็นวัดที่หลวงปู่ศรีนะฮะ ท่าน จำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ หลวงปู่ศรีนะฮะ นี่เป็นเจดีย์หินนะฮะ เราพาท่านมาชมตรง เจดีย์หินก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะฮะนี่เราก็จะเข้าไปนะฮะสองข้างทางนี้จะเป็นช้าง บางทีก็ตกใจเลยนะฮะเหมือนช้างจริงเลย นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะฮะ วันนี้ก็ เป็น วันดีนะฮะเป็นวันพ่อแห่งชาติ วันที่5 ธันวานะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะฮะ บรรยากาศเย็นนะฮะ เนี่ยเราเข้ามาชมด้านในแล้วนะครับ เป็นบันได นะฮะเป็นบันได ชมด้านใน นี่คือด้านในบริเวณด้านในนะ ในบริเวณเจดีย์หินนะฮะ ครับอันนี้เป็นบริเวณด้านในนะฮะ
ตา ปฏิปัติ จะมัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุ วิสุทธัง ญาณทัสสนัง คือพระองค์ตรัสซึ่งที่สุดสองประการและข้อปฏิบัติเป็นกลางและปัญญา
โอ้เย็นนะด้านในนี่เย็นนะ
ในอริยสัจทั้งสี่ของพระองค์อันหมดจดแล้วในธรรม
จะมีบันไดขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะพาท่านขึ้นไป ด้านบน บันไดทางขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นรูปของ ครูบาอาจารย์นะฮะพระอาจารย์มั่น เอาสักครู่นะเดี๋ยวเราจะพาท่าน ชม ด้านใน ด้านบนนะจะมีบันไดขึ้นไปนะ ครับจากบริเวณเจดีย์หินทรายนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเดินมามันเป็นทางธรรมชาติ วัดนี้ค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะฮะมาเจอ นกยูงนะฮะนกยูง ร่มรื่นนะฮะ อากาศดีมากเลยนะครับช่วงหน้าหนาว นะอากาศดีนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเรา จะเดินเข้าไปผมมาครั้งแรกนะยังไม่รู้ทราบจุดหมายปลายทางเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ นะครับ อันนั้นจะเป็นเจดีย์ครูบาอาจารย์ นะเส้นทางเดินป่าสวยงามนะ ไป เส้นทางเดินป่านะครับ สวยงามนะฮะ เอาเดี๋ยวเราไปถึงจุดสำคัญนะฮะ จุดที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ท่านดูไปเรื่อยๆนะครับ โปรดติดตามนะฮะ อันนี้ วัดป่ากุงนะ อำเภอศรีสมเด็จนะฮะตำบลศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ วัดเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะฮะเราเดินทางมาถึงนะฮะ มีเป็นรถเบนซ์นะฮะสมัยที่หลวงปู่ใหญ่นั้นใช้ เขียนว่าภาพอาจจะไม่ชัดนะฮะเขียนว่า หนึ่งในอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์ รถยนต์พาหนะ ที่ลูกศิษย์น้อมถวายเพื่อองค์หลวงปู่ใหญ่ใช้ในการเดินทาง ไปปฏิบัติภารกิจนิมนต์ในโอกาสต่างๆนะครับพระเทพวิสุทธิมงคลหลวงปู่ใหญ่ ศรีหลวงปู่ใหญ่ศรีมหาวิโล ได้ละสังขารเข้าสู่วิมุตติ นะครับเมื่อวันที่ เข้าสู่วิมุตติธรรมนะครับเมื่อวันที่16สิงหาคม 2554 เวลา 5:34 น.นะครับ ก็ถ้าตอนนี้ก็2564ก็10 ปีแล้วนะ10 ปีนะฮะ นี่ครับรถที่ ลูกศิษย์ลูกหาถวายนะฮะ เป็นห้องกระจกนะครับอาจจะไม่ชัดนะครับ เป็นห้องกระจก นะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวนะ มาแวะชมนะครับ อาจจะไม่ชัดนะกระจกอาจสะท้อนนะเส้นทางที่เราเดินนะครับในเส้นทางที่เราเดินอยู่นะฮะ เราจะเห็นทั้งไก่แจ้แล้วก็นกยูงเยอะเลยนะครับ เป็นเส้นทาง ธรรมชาตินะฮะ ถ้าใครอยากจะ เดินป่า นะฮะ วิ ปฏิบัติธรรมนะฮะผมว่าวัดนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะ เหมาะมากๆเลยค่อนข้างร่มรื่น นะฮะ เป็นวัดป่านะฮะเมื่อสักครู่ก็ผ่าน หลวงพ่อหลวงพี่นะฮะซึ่งกำลังกวาด ลานวัด มีการทำความสะอาดตลอดเวลานะฮะ ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปชมตรงนี้สักนิดหนึ่ง นะครับ เวลาจะร่วมบ่าย 3นะครับ อากาศเย็นนะฮะช่วงนี้ นี่นะครับเราเห็นนกยูงแล้ว ธรรมชาติจริงๆธรรมชาตินะครับ
ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยนี้อย่างหนึ่ง
โอเคนะครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาที่ศาลากลางน้ำนะฮะ ซึ่ง ตรงบริเวณนี้ จะเป็นคำขอขมาองค์หลวงปู่ใหญ่ ด้านในนะฮะเป็นห้องกระจก ด้านในนะครับเป็นห้องกระจก เป็นรูป เหมือนองค์หลวงปู่นะครับ นะฮะซึ่งเข้าไปไม่ได้นะไม่ได้เข้าไป ได้ชมพระบารมีได้ชมบารมีท่าน อยู่ด้านนอก นะครับองค์หลวงปู่นะฮะ นะครับ บริเวณรอบๆนะฮะ เย็นมากเลยนะ เป็นเหมือนสถูปนะฮะเจดีย์ ประดิษฐานองค์หลวงปู่นะฮะอยู่กลางน้ำ นะครับด้านบริเวณ ด้านรอบๆนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นะฮะเป็น องค์พญานาคนะครับอยู่กลางน้ำนะฮะ ตรงนี้นะครับ นะ รอบๆนะครับ ด้านในก็จะเป็นองค์หลวงปู่นะเป็นห้องกระจกนะครับเป็นห้องกระจก นะครับ บริเวณนะ ตรงนี้ก็เป็นคำขอขมาขององค์หลวงปู่ใหญ่ นะ คำขอเข้ามานะ ด้านใน นะ ท่านได้ละสังขารไปเมื่อ 2554 นะครับหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะ หลวงปู่ศรีมหาวีโรนะนี่คือบรรยากาศ โอเคนะครับ นะเรามา อิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยด้วยกัน อิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยด้วยกัน นะครับได้ อนุโมทนาบุญที่ท่านที่เข้ามาชมนะครับ ท่านที่เข้ามาชมก็อนุโมทนาบุญร่วมกัน ติดตามไปเรื่อยๆนะ กับการ ในช่องของผมนะฮะอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทย นะครับเข้ามาแล้วก็ขอความกรุณาเมตตานะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านชมที่สถานที่ต่อไปเราผ่านมาตรงสระน้ำบ่อปลานะครับ
อ้าปากรอแล้ว
เหมือนว่าปลาเข้ามาทักทายเรานะฮะเดี๋ยวเราจะซูมภาพให้ท่านดูนะครับ นี่นะฮะ มันก็มาทักทายเราขึ้นมาเต็มเลย นะฮะส่วนมากก็จะเป็นปลาดุก กับปลานิลนะครับ นะ เหมือนว่าเราเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ขึ้นมาทักทายเหมือนอย่างว่ามีคนมาให้อาหารนะฮะ เราก็ดูบริเวณรอบๆแล้วก็ไม่มีนะฮะที่ จะ เขาให้ขายอาหารเพื่อจะให้นะโอ้เยอะเลย นะเป็นฝูงปลาดุกกับปลานิลนะ นี่นะเราเดินมา
กลัวน้ำขุ่น
พอดีเราเดินเข้ามาแล้วเราก็เห็น ภาพ
โอ้คนนี้
นะครับ นี่นะเราเจอแม่ชีอยู่นะ เราเดินไปทางแม่ชีดู นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงที่กุฏิหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ แต่ว่าเป็นห้องกระจกนะเราไม่ได้เข้าเราก็ได้ชมอยู่ด้านนอก นะครับข้างในก็จะเป็นเครื่องอัฐบริขาร ของหลวงปู่นะครับ เป็นเครื่องอัฐบริขารมีเก้าอี้นวดไฟฟ้า รถเข็นนะครับขององค์หลวงปู่นะครับ นะฮะด้านในนะฮะตอนนี้เราก็ส่องดูทาง ช่องกระจกนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น องค์หลวงปู่นะครับ องค์หลวงปู่ซึ่ง เหมือนองค์จริงเลยนะครับเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ท่านนั่งอยู่ ลองชมดูนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าผมถ่ายจากห้องกระจกนะฮะ เราไม่ได้เข้าไปข้างใน จากห้องกระจกของบารมีหลวงปู่ใหญ่ นะครับเป็นเครื่องอัฐบริขารของท่านนะ ด้านใน นะครับอันนี้เป็นห้องกระจกนะ นะครับนะได้ชม บารมีของหลวงปู่ด้วยกันนะฮะสาธุอนุโมทนาบุญทุกท่านนะที่เข้ามาชมด้วยกัน นะฮะในช่องของอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทย ขอบารมีหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะฮะปกปักรักษา พี่น้องที่ชม นะฮะในช่องของ YouTube นะฮะในช่องของอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทย นะฮะหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับที่อำเภอศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จตำบลศรีสมเด็จนะฮะอำเภอศรีสมเด็จ นะฮะ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เนี่ยนะ คงจะเห็นชัดเหมือนกันนะครับ สาธุอนุโมทนาด้วยกันนะครับมีรักแฟนเพลง นะฮะช่องนะเป็นบริเวณ กุฏิท่านนะฮะสมัยที่ท่าน ยังไม่ได้ละสังขาร นะครับที่ท่านยังไม่ละสังขารนะครับท่านได้ละสังขารไป 2554 2554 นะครับก็ประมาณทัก10 ปี นะครับเดือนสิงหานะครับเดือนสิงหา นะครับ โอ้มีปฏิทินนะฮะ ท่านเห็นปฏิทินนะ วันที่16นะฮะ ครับบารมีหลวงปู่ใหญ่นะฮะอันนี้เป็นบริเวณกุฏิที่ท่าน จำพรรษา นะกุฏิที่ท่านจำพรรษานะครับตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า สะพานของหลวงปู่นะฮะ ถ้าหลวงปู่ท่านเหนื่อยหรือว่าท่านไม่อยู่ เห็นว่าต้องมีการยกสะพานขึ้นนะฮะ ยกเป็น ที่สลิงนะฮะยกขึ้น ว่าหลวงปู่ได้พักผ่อนนะฮะหรือว่าท่าน ได้มีกิจนิมนต์หลวงปู่ไม่อยู่นะฮะตรงนี้ก็จะยกขึ้นนะครับยกขึ้น สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะฮะมาชมนะฮะ วัดป่า นะท้ายแล้วนะครับที่เรามานะฮะในวันนี้วันที่5 ธันวาคมเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออก ตรงนี้เป็นวีลแชร์สำหรับ นะฮะค่อนข้างจะล้างลกไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับตอนนี้เราก็เดินกลับออกมาแล้ว นะครับเอาขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับวัด ชื่อทางการคือ วัดประชาคม วนาราม ป่ากุง นะฮะ วัดประชาคมวนารามป่ากุงตำบลศรีสมเด็จ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับตอนนี้ก็เป็นตำบล ศรีสมเด็จไปแล้วนะฮะ ครับเอาขอให้ทุกท่าน อิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยโชคดีมีไทย โชคดีมีชัยนะฮะผมก็เหนื่อยไปด้วย นะฮะโชคดีมีชัยขอทุกท่านมีความสุขความเจริญนะฮะชมในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ นะฮะกดติดตามให้ด้วย นะครับ ขอทุกท่านโชคดี โชคดีนะฮะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตทุกท่านนะที่ชมนะครับ นะโชคดีมีชัยคงได้อำลาพาจาก นะ อันนี้ด้านนอกวัดแล้วนะครับ ด้านนอกวัดนะฮะ ด้านนอกวัด นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ประสบผลสำเร็จนะครับ นะฮะได้อำลาพาจากนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะฮะ จากคลิปอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยนะฮะ นะครับว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยมีความสุขความเจริญสวัสดีครับ
ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ กามตัณหา ความทะยานอยากในอารมณ์ที่ใคร ภวตัณหา ความ